สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่กับคนรอรักเก่ากันค่ะ เป็นคิวของชาวมิถุนนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลย แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ อ่า เป็นดวงที่สำหรับคนเลิกกันแล้วนะ ถ้าทะเลาะกันนะคะ มีปัญหากันเนี่ย แต่ยังไม่ได้เลิกเนี่ย ก็ให้ดูเป็นดวงของคนมีคู่ไปก่อนนะคะ เริ่มกันเลย กองแรกตัวตนคุณ กองที่สองตัวตนของคนรักเก่า แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับค่ะ สิบเหรียญ อืม ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาต่างให้ค่ากันนะคะ ในเชิงของคนที่อยากจะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิต แต่ไม่รู้ค่ะว่าสาเหตุคืออะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ต้องยุตินะคะ หรือว่ามีการหยุดชะงักลงในตอนนี้นะคะ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าต่างคนต่างจริงจังกับความสัมพันธ์เก่าตรงนี้มากนะคะ มาดูค่ะ คุณได้พลังงาน The Star ถือว่าดีค่ะ เปิดมาดีเลย ตัวคุณเองถึงแม้ว่าจะรู้สึกแบบว่ามีความเศร้านะคะ อกหักนะคะ ผิดหวังจากการที่ต้องเลิกคนรัก ที่เราก็มีความหวังกับเขาเยอะ แต่ว่าตอนนี้คุณเฉิดฉายแล้วนะคะ เหมือนกับรักษาเยียวยาจิตใจตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็ move on ได้ มีไพ่ Eight of Swords กลับหัวนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนโอกาสสำคัญที่มันหลุดลอยไปนะคะ ในความรู้สึกของคุณ มันมีเรื่องของอารมณ์ ความใจร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำพูดด้วย ที่อาจจะเผลอพูดอะไรไปแล้วมันแรงเกินไปค่ะ เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องจบกันนะคะ อาการปากกับใจไม่ตรงกันอะไรแบบนี้ค่ะ สิบคทาค่ะ คุณเองอะนะ เป็นคนที่มีความอดทนนะ แล้วก็มีความมุ่งมั่น จริงๆคุณก็ให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้มาพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ใกล้เคียงกับคำว่าจะสมหวังในความสัมพันธ์ แต่ว่าด้วยเหตุอะไรบางอย่าง มันทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบนะคะ มันแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันนะเนาะ อ่านกว้างๆ แต่เมย์ก็มองว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้ย่อท้อนะคะ คุณก็ยังใช้ชีวิตของตัวคุณเองได้ต่อไป แล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะ เพราะคุณก็มีเป้าหมายสำคัญในชีวิตอยู่แล้ว ก็คือทำให้ตัวเองมีความสุขประสบความสำเร็จทุกด้านนะคะ ค่ะ แล้วก็มีพลังงานสามเหรียญที่กลับหัว มีโอกาสสูงที่ความสัมพันธ์นี้มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร หรือว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาสอดแทรกนะคะ มาดูที่พลังงานเขาค่ะ อ่า เก้าเหรียญกลับหัวนะคะ หลังจากเลิกกันแล้วเขาไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ จริงๆอ่ะ ถ้าคุณเข้าใจว่าเขาจะไปหลั่นล้าอะไรกับใครอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่เลยนะคะ เขาค่อนข้างจะ อ่า เก็บตัวนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะแสดงออกทางโซเชียลมีเดียอีกเรื่องนึงนะคะ แต่จริงๆในใจอ่ะ เขาไม่ได้อยากเลิกนะคะ แล้วก็มีคิงถือดาบกลับหัว แต่เป็นคนที่ stubborn หรือว่าเอาแต่ใจ ปากกับใจไม่ตรงกันเหมือนกัน แล้วก็ชอบพูดแรงๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์นะ คือไม่ยอมกันเลยนะคะ ไพ่ใบต่อมาเป็นคิงถือถ้วยกลับหัวค่ะ เขายังรู้สึก อ่า คะนึงหาคุณอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกน้อยใจที่ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะ move on ได้โดยไม่มีเขานะคะ ส่วนตัวเขาเองยัง move on ไม่ได้ ชัดเจน Death กลับหัวค่ะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังรู้สึกเจ็บปวดเหมือนเดิม มาดูบทสรุปของเดือนนี้ค่ะ ห้าคทาค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันเต็มไปด้วยแบบ passion นะคะ การที่แบบต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็อยากจะเอาชนะกันนะคะ ไม่มีใครยอมใคร ไพ่ Temperance กลับหัว เหมือนพยายามจะปรับตัวเข้าหากันแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ผลนะคะ Tower ค่ะ การจบลงอย่างฉับพลันของความสัมพันธ์ที่เหมือนกับวางอนาคตร่วมกันอย่างดีแล้วนะคะ หรือว่ามีความคาดหวัง แต่ว่าไปกันไม่ได้จริงๆ ตรงนี้ถ้าให้พูดถึงตามหน้าไพ่เลยเมย์มองว่ามันเป็นเรื่องของต่างคนต่างมีความเป็นตัวตนสูง แล้วก็ อาจจะขี้โมโหนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่าย แล้วก็มีคำพูดอะไรที่พอพูดไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้แบบนั้นนะคะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ต้องเลิกกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Oracle ต่อนะคะ จักรวาลจะมี คำแนะนำอะไรไหมนะคะ Attraction นะคะ Calling in a soulmate แล้วก็ It is safe for you to love ถ้าอยากจะกลับมาเริ่มใหม่กับคนเก่าอ่ะ ก็ต้องส่งพลังงานด้านบวกนะคะ อย่าโพสโซเชียลอะไรที่มันเป็นแง่ลบเนาะ แล้วก็ถ้าคุณสองคนเนี่ยยังนึกถึงกันจริงๆอะค่ะ อย่างที่เป็นอยู่อะเมย์ก็มองว่า พลังงานบวกของคุณมันก็จะ attract นะคะ คนรักเก่าให้กลับมา พูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีการสื่อสารกัน แล้วก็คราวนี้เมื่อได้เคลียร์กันนะคะ ก็สามารถไปต่อกันได้นะคะ พลังงานด้านบวกนะคะ มีมองว่าคุณก็มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเราเรียนรู้ที่จะ สงบจิตสงบใจไม่ใช้อารมณ์นะคะ ใช้สติมากกว่าเนี่ย ความสัมพันธ์มันน่าจะแตกต่างจากครั้งก่อนนะคะ In the near future no แล้วก็ ask for help from others นะคะ พยายามอย่าคิดลบนะคะ ส่งพลังด้านบวกถึงกัน แล้วก็ ในอนาคตอันใกล้เนี้ยนะ มีโอกาสจะได้มาพูดคุยกันละค่ะ ถ้าไม่สามารถที่จะติดต่อกันได้เองก็จะต้องขอตัวช่วยให้คนกลางนะคะ เป็นคนประสานให้คุณสองคนได้เคลียร์ใจนะคะ ถือว่าพลังงานยังเปิดกว้างอยู่นะ อย่างน้อยเคลียร์กันแล้วก็เป็นเพื่อนกันไปก็ยังดีนะคะ จะได้ไม่ต้องโกรธกันไปตลอดชีวิตนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายที่ message นะว่าจักรวาล จะส่งพลังงานอะไรมาให้นะคะ I wish you were next to me แฟนเก่าคุณนะคะ เขาบอกว่า เขาหวังว่าคุณยังอยู่กับเขายังไม่เลิกกันนะคะ เขายังคิดถึงคุณแล้วก็ยัง move on ไม่ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ชาวมิถุนและก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคำทำนายนี้อยากเคลมพิมพ์น้อมรับไปได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลได้ค่ะ ยินดีค่ะ ไลน์ขึ้นให้ข้างล่างตรงน้องหมีพิมพ์ตามได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ